สวัสดีครับคนหลังเขา Channel ครับ วันนี้ได้ปูมาครับพี่น้อง
อู้
ได้ปูมาโลกว่าครับ
ไข่ข้าว
มาแกงครับ แกงปูครับ
เก็บหูตาย
แกงปูเอามาแกะครับ
แม่
มาแกะ
มัน มันตายแล้วอ่ะมันตายแล้วอ่ะ
ครับ
มันตายแล้วพ่อ
เนาะแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
มายัง
นะครับ
เออเออ
แกะอกมัน
เอาทำแบบนี้
อกกับคามันครับ นี่กระดองครับ กระดองเขามาเดี๋ยวมาแค่มันครับ
ยังเหมือนพี่ที่ที่
นี่ครับมาปั้นครับบริตำครับพี่น้อง
ร้อน
ทันสมัยขึ้นหน่อยหนึงปั้น ลองปั้นเบิ่ง แต่ผมเคยปั้นแต่ว่าบ่เป็นเครื่องปั้นนี่ครับแต่ก่อนเคยปั้นเครื่อง
ขอ
เครื่องปั้นผลไม้ครับมันจะปั้นได้ครับ
ให้หมดเลยอ่ะ
นี่ลองปั้นเครื่องนี้เบิ่ง ลองเบิ่งก่อนครับ
อยากได้ไอไอไออีลูกอยากเอาไข่ใหญ่
เอาเบิ่งครับลองเบิ่งก่อน
ไข่ใหญ่
ว่ามันสิเป็นจังได
จุน เหลือ จุน จุนผัก แม่
ได้ครับพี่น้อง มาเบิ่งต่อต่อไปครับ
ผีใช่ ขอเยอะ
โอ้ละเอียดดีครับพี่น้อง
นี่ไง
ละเอียดดีครับ
แอคเตอ
เออพอแล้วครับ
ร์
แล้วเราก็ตัก
เตอร์
ไว้ใส่อันนี้ไว้ครับ
เตอร์ทำไมวะ
ใส่หม้อไว้แล้วเราก็ปั้นตบต่อไปครับพอปั้นเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วก็เราก็มาปั้นไม้ใส่น้ำหน่อยนึงครับพี่น้อง
อะไร
อ่ารอติดตามครับ
ไม่ต่อกัน
ตักเนื้อปูที่เราปั้นลงไปครับ ลงไปปั้นไม้ครับเนี่ยแต่ครั้งเนี้ยเรา
แม่จะ
ใส่น้ำครับ
เอากุญแจมาโรงเรียน เฮ้สวย เรียนเรียนสวยสวย
เทลงไปนะครับ
แม่ไม่ต้องเอาเอาเอา
พอครับ
ไปอ่ะ ไม่ไม่เข้าไหม
ปั้นครับ เบิ่งครั้งแรกเป็นไงมันสิน้ำกระจุกกระจายบ่
มี กินเขา
โอเคครับโอเคครับ
ก็
อืม เอาปั้นไม้ครับ
จะเป่า
อืมตามครับ อืม
แม่มีเท แม่มีที่ฉีดยา
เทลงที่กองเลยครับ
รู้แล้ว
ก่อนกองน้อยกว่านะ
ยาเลย เอาแขนมาแม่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 รักถูกไหมอะอยากรู้เอาใจที่ อยากเอาที่แต่งหน้าไหมไม่เอาอ่ะผมไม่ชอบแต่งหน้า เฮ้ยแม่แต่งการ์ตูนให้ ได้แล้วแม่ไปแม่
บ่มีอย่างก็เอาใส่ไหมครับมัน
แม่อยากไปโรงเรียนอ่ะ
มันบ่นั่นต้องเพิ่มน้ำไหมครับ
ได้เลยค่ะ
เอาใส่ไหมครับ
หนูอยู่บ้านได้ไหมอ่ะ
เออ พอครั้งแรกครับบ่เป็นหยัง
ไปทำงานได้ไหม
เออ
ให้แม่ไป
เพิ่มน้ำนี่ครับ
เฮ้ยังแม่ไปทำงานกันนะบ๊ายบาย
อืม เออพอเราลองเบิ่งครั้งแรก
นี่ แม่ซื้อกระเป๋ามาให้กระเป๋าอะไร กระเป๋าไทย ของเหรอ ออกได้ด้วยอ่ะ
อ่าพอครับ พอน้ำมันไหลได้
แม่ไปทำงานกันนะ
ทีนี้ ต่อไปเราต้องใส่เนื้อปูน้อยกว่านี้
พี่
อืม
จะมาไหม ไม่ชอบอ่ะ
นี่ใส่เนื้อปูหลาย
แค่ไม่เอาวางตรงนี้นะโอเค
มันเลยใช้น้ำไหลบ่ได้ อืม จะสอนน้อยเลยครับ
เอาไปเล่นเลย
มันต้องมีสอนคนนะครับคนค่อย
ไม่หนูไม่ชอบ
โคเลโคเลครับเออ ต้องใช้เวลานะครับแต่มันน้ำข้นแน่นอนครับน้องเห็นปะ น้ำบ่ใส่ครับ
ถ้าคนแก่อยู่
แต่ต้องใช้เวลาเลย
จะหมดจะเล่นตาไหม
อืม
แม่
ใช้เวลาเลยครับ
แม่หัวไปหมดหัวฝากหัวที่คิดแม่ถอดกุญแจได้ไหม
อืม น้ำมันข้นครับ จะต้องใช้เวลา
แม่แม่
เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง
กุญแจได้ไหม
มันชี้ยาวครับคลิปอะ
ไม่หมดแล้
นี่รอบสองครับพี่น้อง
ว
ใช้น้ำรอบสองครับ
แม่
น้ำนี่น้ำแรกครับ น้ำรอบสอง
ห้า หกขวบ อ่า
เจไปเอาหม้อมาให้พ่อหน่อย
โม่ต้องหนึ่ง
นั่นมา
ใช่ไหมโม่
นี่นี่นี่ลูก
ใช่ไหม
ใช่ จับดีๆ นี่น้ำรอบสองครับ เข้มข้นคือเก่าครับ
แต่คน นะครับ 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 บาครับ ไม่ อาครับอาครับ อา
เอาละครับ ก็รู้วิธีเฮ็ดแล้วเนาะ
ที
รอติดตามตอนต่อไปครับ
ไอที
นี่ครั้งที่สามครับน้ำสามแล้วครับ ครั้งที่สามเริ่มใสหน่อยนึง เอาสามน้ำครับวันนี้ เอาเจ็ดสามครั้งครับ ปั้นสามครั้งครับปั้นสน้ำสามครั้ง ก็ยังเข้มข้นอยู่นะครับ รอ ติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง ครับตั้งไฟแล้วครับ แกงปูครับ แล้วก็นี่มันปูครับมันปูหามาออดครับ มันผมเอิ้นออดด้วยครับออดออดมันปูครับ ออดปูเนี่ยใส่แค่ใส่หม้อนะครับ เรามารอติดตามครับพี่น้อง ครับมาแกงปูครับ กำลังเดือดขึ้นเลยครับ เนาะจิต โอ้เริ่มติดติดเลยนะบริคนละ เราต้องคนครับ ติด ออดปูครับออดมันปูครับ มันปูลงไปแล้วครับพี่น้อง รอสุกครับ ปรุงเครื่องแอนออด ใส่เกลือหน่อยนึงครับ กับ ทอดมันปูครับ ใส่เกลือหน่อยนึง ต้องให้เค็มหน่อย จะใส่ ผงปรุงรสหน่อยนึงครับ แป้งนัวครับหน่อยนึงครับ รอให้สุกครับพี่น้อง ออดมันปูครับ บ้านผมเอิ้นออดมันปูด้วยครับเด้อ อืมค้าง ครับมันปู รอให้มันสุกให้มันแห้งจากน้อยครับ อันนี้ก็ แกงปูครับ ไม่ได้คนได้แล้วครับมันอีติดหม้อ ให้ลายตาเลยครับ แกงปูนา ขาเกตัวใหญ่เส้นไม่มีครับ รอติดตามครับ ครับเอามีผักใส่ครับ ผัก มีผักก็มีแค่นี้นะครับมีต้นหอมกับผักชีลาวครับ แล้วก็ผมแกะปูเป็นตูใส่พร้อมครับแกะเอาแต่อกมันครับ เครื่องแกงก็มี พริกหอมกระเทียมครับแค่นี้ครับไม่ต้องใส่อย่างไร เพื่อมาสีดับกลิ่นปูครับใช่ไรแค่นี้นะครับมาตำเครื่องครับ ใส่เครื่องเลยครับ กับเครื่องที่เราตำครับ ตำให้ละเอียดเลยครับ เอาเนื้อเอาปูลงไปครับ ปู ถ้าสิหลายตายเด้อครับพี่น้อง โอ้หลายๆเตื้อครับออดปู แกงปูครับ แกงออดปูครับ ปรุงเครื่องครับพี่น้อง ปรุงเครื่อง ใส่น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้า ผงปรุงรส แป้งนัวครับใส่หลายแซ่บหลายครับ เดี๋ยวผัก ต้นหอมใส่ก่อนครับ ต้นหอม หอมครับ ชิมบ้างครับ อืม ปลาจากน้อยครับ น้ำปลานิดนึง ใส่ผักชีลาวเลยครับ ชีลาวลงไปครับพี่น้อง มือเดียวครับ ร้านลิซันได้ครับ หอมผักชีลาวครับพี่น้อง ครับพี่น้องมันจะแซ่บครับ ครับกินกันครับพี่น้องแซ่บๆเลยครับ แกงออดปูครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เรากินพร้อมกันครับ นะครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกินกันครับ แกงปูครับแกงออดปูครับ แล้วก็ออดมันปูครับ มาครับแซ่บๆกันครับพี่น้อง กับข้าวเหนียวคือเก่าครับ